มันมาหลังแรกเอาเลยได้ทุกคนเลยโอ้เสือมใหญ่ท uh ุกคนประกดทุกคนประดุกประดุกทุกคนโอ้ตัวใหญ่เลยนี่เนี่ยโอ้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 หมานเลยมานเลยทุกคนทุกคนประดุกไงประดุกไงหลังแรกกันโนแดงทุกคนเลย วันหลังที่สองบ,บับกัรธรรมดาเนาะได้สองโตละกับสบายดีและสวัสดีเอซิทุกทานเนาะยินดีต้อนรับจู่องเบาวทมบรรน,นาที่กุกคนเลยตอนนี้ก็ตื่นสนมาของนอนป่ามือที่สองทุกคนเลย ตัวนี้เป็นมือที่สองทุกคนมาเนี่เขาบอเพชรกับบอเปิลก็ได้เอาไปรัดเสาทุกคนเลยนี่เหลือแต่เราทำยังถ่ายอยู่แคบทุกคนเพราะจีได tamam. be ้หนังไฟหนึ่งเขาลงน้ำถ่ายทุกคนเลยหลังจากนั้นเขาจีได้พากันลงไปยามเบ็ดทุกคนเลยเบ็ดเถาใส่ไว้ทุกคนหวานเลยน้ำสิมานเนาะน้ำสมาวันนี้กันจิบกาแฟทุกคนเลยจิบกาเฟ่แล้วจะข้างหมเข่าหนึ่งเขาลงน้ำ อาจจะดื่มกาแฟก่อนเนาะสบายดีผพ้าาใดอะไรารับ่ไม่ก็ฝากกันกดติดตามเพื่อเพียงกาําลังใจส่องบอทำเ,เด้อเด้อวัดเสียงเสียงกระหอกเป็นห้องอยู่ทุกคนเลยเศรษนี่เขาบอกเผ็ดถือว่าปืนเดี๋ยวเขาไปแต่เสารนะกระหอกเป็นห้องในเส้นสน,สน,สน,สนี้แหละ บป๊บกบป๊บกโกโกเนอะหนาวหนาวมันคือช่วงหนาวบ่ได้แต่เมื่อคืนหนาวนะเพราะไ,ไ้ผ่ามาหลายเนี่ยเอาผ้าห่มมาพื้นเดียวทุกคนเลยว่าตอนอยู่บ้านตอนออกมาคือว่าห้อนเาพอ,อม,มาอยู่ในดงในป่าแล้เย็นคนเลยมากระตับกับพอนอนคีมห่วยมันไงน มาละากาดย็นไปทุคนข้ามาเขือมานามก้อนทุคนเะาดข้าวผเผิดก้าวเปิ่นก่อน เรียบร้อ,ย,รนะราาอย,ยทุกคนนะนี่รอถามันสุกค่อยไปซวยทุกคนเลยอยาเบ็ดลืมบอกกับดักหนูพร้อมได้ทุกคนเนละยไว้ใส่กับดักหนูไว้คือกันพร้อมเอาอยามเบ็ดแล้วพยายามกับดักหนูนะโคตรเลยป๊อปเปิ้ลผักกามาแนะล้วได้นกปลิวได้นกปลาลิวตัวนึงเนาะอ่าเถ,ถอะเถอะหมาน,นี่ดีเหมือนกันว่าไปดักกระหอกให้นกปลาลิวคักหลายอันนี้น ันตัวได้วานนี่นี่กงซุ้มวานนี่เธอแบกห็หอกพอทันนะเพืนะ่อน่ะพาไปยิงแล้วปรับปรับมันดองทนเลยปรับมันดองแล้วไรซับแต่แต่นกมาซะก่อนพนักกินกระฟอกกาแฟอยู่พนัาจะเขี่ยมโตพาไปลงเพื่อละอย่าเบิ่งเบ็ดเพื่อละว่าที่ได้บอกอยาเบ็ดแน่กับดักหนูแน่หลายอย่างเลยตอนนะี้เฮายังเขา่าฝ่ามือเข่าทุกคนเลยตอนนี้ก็ฝ่ามืเข่าพอได้สุกทุกคน อ่าหมอเขาเขาขสุจากจะไปลอยยามเบ็ดกับยามกับดักหนูทุกคนเลยให้เขาบ่บป่นกับ่เพ็ดก็ออกไปก่อนเนาะเขาไปยามก่อนว่าใส่ยูคนละเบื้องใส่คนละฝา,ากห่วยไปถาเบิ่งน้ำเขาเนาะว่าเขาชิมานบ่สชิได้อย่างเนีย แย่ทุกคนนล้วานช่ยวยที่ทิเผาเลยวาเนเ่ยวาเขาบ้ลายไาไล้เนี่ยแต่มือวานนี้ยมือน,นี้นนที่สวยที่ผ่า,าเขาเลายมาเนี่ยนหนึ่งวอมอื่นพร้อมสวยพร้อมเศ้าสวยพอสองคาบกินเนี่ย,ยหนึ่งลายเนี่ย หอยพิ่มเล่นนี่เขาบอกก็หลายปุ๊บสวดติดซัมซิกินแบบนี้เรียบร้อยนะเขาเบัเ,เ,เพ็ดบัเปิเ้ลยำเบ็ดพปในมาฮอดเถอะ ทางมเขาก็ได uhm, ้บ่ป้าเปิ่นพยายามเบ็ดกับมาเลยมันได้หลายบ่หมันยู่นะมันนี่บ่หมันทั้งกระดูก้องแล้วทนนียแิถอบมันมีหลายทำไงเนาะอาต ใหญ่ก็ได้ตัวนี้ตัวตัวตัปุก,กปดุกใหญ่เนา้อเจกโตเนาะเอาก้อนเลยอือบอกก,บอกันกกคนเลยบอกว่าเจได้จตโตเนาะอ๋อตัวปุกดุกตัวใหญ่ทุกคนนะโอ้นี่เป็นปุกดทุกคนนี่ปกกุกดก็ได้ตัวจุดไข่แมทมันเป็นธรรม,ามดาเลยตัวนี้โอ้ หดใหญ่เผาเผาอืมพุยเลยปลาคบมักเกียรอ๋อดูสิหนอดไม่เห็นเลยใหญ่ดีเอียนอีกสองโตโอเอียนกันเนาะปะกุดตะกุดสามโต,โตประดุกสองนี่มืดนะตะเสื่อมหนึ่งอืมติดเปล่าถือมันธรรมดาประเพสเพนนื่อนเนาะหมาน,น่เนาะไปน้ำมาเปิ้นจะซื่อใด <laughs> ใส่ถุงกัน<ร>สองคนเนาะ นี่มีเบสเซอร์ไปน้ำมูดอีกผู้ผู้บนรทไหลีนะผู้โยนลงผู้ยามนะหมันได้เหมานกนะใส่มือพอเรถปรดุกใส่มือพร้อมรถทุกใครเดินัวไห่เนาะกานไห่พี่มีขนมออยฐานรุ่น้าของเราทำเนาจะเป็ได้เนะนอนอุกังตะบบได้แลยทีมงานกายมาเห็นบบได้ปะเรียกเลยรูปเล่นเลย าลุนน้ำกันเนะาะไม่ใช่เป็นในหมานบัณฑุปุ่นก็ได้ทุกคนหาเรายามเบ็ดน้ำกันทุกคนเลยม่ใช่หมานบ่เนาะบางทีงานเพป็นไปยามเบ็ดปอมปะกายไปกายมาบ่ได้อยู่เนาะนละ้วก็ถือบอกโอ้ยหลุดเล่น,นี่เก่าสิม,มันหมานอยู่ยนะไปลุ้นน้ำกันทุกคนเลยไม่ใช่เป็นใดไดเนาะเอามันชิหมานในรีบบอหรือว่าชิบอะไรคือคำเขาเว่าเนาะตามสมกันทุกคนเลยตัวหลังแรกทุกคนป่ายัางถืงทุกคน นะโอ้หมานหมานหลังแรกเอาเลยได้ทุกคนเลยโอ้ปลาเสือมใหญ่ทุกคนใหญ่ดีเนี่ยหลังแรกกับมานันน่เลยหลังนี่เอาเลยทุกคนคัดตีนุ่งจุกป่าอย่างทุกคนเลยลุ้นไปทำกันอตอืกกดทุกคนตอกกดได้เหนื่อย กดบัใหญ่เป็นไรกดน้อยรุ่นน้ำกันหลังนี่ทุกคนเลยซุ่งจะบัถือหลังนี่ทุกคนเลยบัวเหนิยงบัวตีงยังเกาะเว้ยบัวถือรุ่นหลังต่อไปทุกคนเลย ข้าก็ยามเบ็ดไปได้แต่เตาหลังเด้ทุกคนเลยได้และสามตัวทุกคนเลยป่านนะมือหลังนีคนนะ่คนนะือแนะนะบบมอ่อยว่นนะหลังจากที่ยามหลังมุ่งยาในบูถึกครับทุกคนเนะลยเอาเป็นรอยามหลังต่อไปเลยทุกคนทำมันสิหมานบ่โอ้หาก็ได้ป่าสามโต้ทุกคนเลย กานที่กระดูกไงทุกคนโอ้พักนณะเบื้องหลังต่อไปเลยทุกคนเลยชิมันบ่เนาะปลูกไงอีกแค่นี้เว้ยป่าทุกคนมาหลังนี้มีโอกาสเลยทุกคนมีโอกาสอีกแล้วนิ่มๆอยู่นี่ป่าอย่างนี้เนาะโอ้ปรากดปรากฏทุกคนปรากฏขุดไงท่านไงตัวไงตัวนี้ท oh, no, uh, ุกคนเลย กดไงตันี้รู้สึกเป,ยา,ปยาไปยายมมากหมานเลทุกคนเลยคิไวชิบุได้นะทุคนได้อยู่ทุกคนเลยเป็นยังบบเบิดทุกทคนเบ็ดได้พอหยำมมาหาก็ได้ครึ่งนึง,อองเยังครึ่งหนึ่งเลดใส่นี่กัมาใส่วานนี่ก็จะคำนแล้วกจะหลงหมองทุกคนเลย,ย้มันอยู่มุมไหเนี่ยพใส่ฝ้ามันมืดเลยเนไหม

มันมาดึงนะขึ้นนะคันเบ็ดจนกองลงนะทุกคนอ้าเบิ่งเบ่ง,บงสถานการณ์การดึงนี่เบิง่งคือเอียนทุกคนเลยแต่มันสิหลุดหรือมันดึงเบิ่งกันทุกคนโอู้หึเบ็ดจะหักเลยนี่ดึงได้ไรมันนี่โอ้ขาเลยอ้หลุดอีหลีทุกคนเลยว่าอะไรนะน่รุ่นละรุ่นละมันหลุดน้ำกันหลังนี่ทุกคนเลย สมอยจ๋อเจ็ดอยู่วะรูปบนเหนียงบนติ่งพิษอันนี้อู้อหโอ้โหถือดื้อโอ้โหกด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 การในการกดกดเลยตอนนี้เบ็ดเขาก็ยามเปิดแล้วทุกคนเดือดในหลังสุดท้ายทุกคนเลยน้ำคุณในหลังนี่ไปทุกคนลุ้นกันรุ่นทุกคนนำคุณในลิ้นนี่สมอยอยู่วะอู้ ดุกดุกดุกอ๋อตัวใหญ่ดีทุกคนกระดุกใหญ่คนเลยหลังหุ้ท้ายกหมันเลยทุกคนนะกระดุกใหญ่ทุกคนยอดเลยนีเบ็ดพยายามแล้วแล้วทุกคนเลยจะได้กลับไปแคมป์กันทุกคนเลยขอโป่เปิลโป้เพชรเปินไปหาจำกลับแล้วบ่จักปั่นเลยเจ้หมันทุกคนเลยก็ได้กินอยู่ ว่าหลังหัวท้ายก็ถือกระดุกง่ายเติบทุกคนเลยคิดว่าชิบไร่ทนเลยโอ้ใส่ผัใส่เฝ้าเนี่โอมมันมืดเลยด้ใส่เฝ้าเป็นหลงจักหม่งใส่หม,ม่งใดงมองยาเหมือนจะต้องมีน้ำกับโบจักหนึ่งไปกลับไปเพ,พบบื่อแล่แคมป์เพื่อแหล่มันเลยเพื่เพิ่มไปหา,ายามกลับเป็นยังกับเบิ่์เพื่อแหล่แตหาอยู่ให้ดูกลิ่นของน้ำมันน,นีกน่ก็เลยกลับฮอตแคมแล้วทุกคนเลยเข้าวบ๊วย ครับบอลบ๊บเปิลสงสัยไปหายำกลับทุกคนเลยกลัวเบิ่อไปจากคนนะนี่อันนี้ก็ได้ไปหาเราอย่างกลับก็ทุกคนหาเราอย่างกลับมาเพื่อจะคอยให้เดให้กินเข่าทุกคนเลยก่อนทุกคนไปทุกคนรุ่นกับดักหนูหลังแรกเขาวะชิมานบนคนเนาะเดูแลทุกคนมึงุ้งส้มหนูแดงทุกคนบอกหมันเลยทุกคนเลยหลังแรกกับหนูแดงทุกคนเลย รุ่นหลังต่อไปนะทุกคนใส่เลยนะมารุ่นเบื้หลังในกสองเลยทุกคนเลยเอามันสินหมานบ่นาะใส่เฝ้าในทุกคนเลยมันจะขำวานเลยกันเรียบร้อยทุกคนมาธรรมดาทุกคนไหว้ไหวเขาจนฝู่นนี่พวกไหวทุกคน ว่าหลังที่สองกับมันธรรมดาเนาะได้สองโต้แหละชัวสองหลังกับสองโต้ลดได้ทุกคนเลยก็กลับมีแต่แปดหลังนึงบ่หลายนะบองหลังนี้นนนนนทุกคนเอาเลยทุกคนดูแดงดูแดงอ้าโทษอันที่สามกับสามโตเได้ทุกคนนี่คนน,นี่ดูแดงคนเลยหอยยางแบบบัสซี่หลังทุกคนเลย พาดหลัง,น,งนึงทุงกคนเลยมันโบราณทุกคนเลยเราใส่มันดึงขึ้นหลังแต่เก็ตมันละเละข่าเลิกพาดหลังนึงทุกคนเลยเดี๋ยสามโตม๊ะยังไงมเบิร์ตทุกคนเลยเหลือวสี่หลังครับเขาใส่กันเราไปจิ้ม่องมีหลังนึงทุกคนเลยรุ่นหลังนี่นำกันทุกคนเลยลอยทุกคนนุ้ห,หนุหย้ย ไปอีกแล้วใหญ่เลยทุกคนเลยตัวกลับเอากอยำเรียบร้อยเลยทุกคนเลยกลับกลับกระเนีย้ยสองหลังทุกคนเลยจะเห็นอยงดึงไปกินเห็นห้อยจะเสียกมันขาดเพื่อได้ไปซีโตทุกคนนะสองซีเพืได้หนูซีโตทุกคนนี่เป็นหนูแดงกับหนูไหว <c oughs> กลับกรเนีย้ยสองหลังโอ้ลุกลุบลุบ ต้องใส่แม่นตูเห็นดึงบุกินเทืากเสือแมวทุกคนไปเขา,เาเบ่เพ็ดบ่เปิ้นบ่าฮอดแคมแล้วบ่าจักปันมาถูมาตะหยาบก,กลับฮอดทีมงานให้บ่อไม,มท้ทุกคนเลยเห็นเต็ดเห็นเต็ดกระทุกกระตอกกระเต๋อโอ้คือกลับโอ้เห็นเ,กเ,นเกตกระเต๋ตอที่เ,เหมือนทุกคนนะ่ะหมานี่ดีจะเขไ้ไปเนาะโอ้ พงหนาเพชรก็ของเจ้าบุนิยอมันได้สีโตมีก็ได้สีโตกันนี่การหไม่ได้สีหนูไว้เออแล้วบบกาเปิ้นได้ไะเปิ้ลได้ไหมใส่ยังบ่มาอยู่อ่เดี๋ยวใหดูกินเนาะให้ดูกินกอนทุกคน นะทุกคนนะจะมาสรุปเบื้องป่าเฮาเมื่อเช้ารนั่นเะนาะไม่ใช่ได้หลายไปได้แนะ่รวมกันบัดเทิงเขาบ่เปินปเนืนบะ่เพ็ดเนาะทุกคนสพป่าใหญ่นี่เลยปะคอตัวนี้ยูโปรปะคอตัวนี้นะกระดุกนย่างป่าน้อยอีกจะหายแต่ว่าได้หลายเตริรทุกคน ในผลงานในมือนี้นี่วักหนูตั้งหักซื้อหมุนไงถึงไงว่าไะซื้อมอแล้วขอดีไงเลยขอด คนเดินนี่แบบเปิ้ปกลนนก,กับมหอดแล้วเดี๋ยวนะมึงดูกลับนั่นได้จากหลังโอ้หนึ่งูตัวเดียวหนงูตัวเดียวปลากลับตั้งสิบปลายเปด้ตัวเดียวโอ้ตูนูยังอ่ะตัวเดียวของเธอหนูใหญ่ก็มีได้นานัน่นนกหรือซันนกาสนนาวกวนนั่นโอ้ธรรมดาทุกคนเลยนกนั่น นกสองตัวนกอย่างวะคือหางยาวใช่เออนกกระตรงโอ้โหทุกคนนกหางยาวทุกคนเลยได้ได้ของมัอนี่ทุกคนเลยของยงเงียะทึ่งนกทึ่งหนูทุกคนเลยถือว่าสมควรได้ได้มันนี่นะได้ยูให้กลิ่นนะทุกคนมานนี่นะจิปิ้งปูปิ้งป่า สำแหลปลาใหดแห้งไว้ในโคหนูใน่โอ้ถือว่าเบียกหลายอยู่ไหมนี่ทุกคนตอนนี้เขาก็เริ่มเริ่มทิปปิ้งปลาทุกคนนี่ิปลากิ่ตอนเศร้าไะตอนเศร้าก็ถือว่าเกือบง่ายนิดหน่อยตอนนี้สิบโมงสิบโมงหรือเ่าจะเป็ดโมงเลยจะไปหาจาบกาบจับอย่างมาพอนี่ สุกอยู่วะเนาะฉันแม่มาละหักก่อนป่าเนี่ยบุหกักเลยป่าขาวสิ่ฮะป่าขาวสิ่ฮะป่านี่บุหักป่านี่กระดูกมันแข็งก็บ่า ปิงครับทุกคนไหมปลาดเสื่อมตอนะน,นั้นมันแท้ๆปาดเสื่อมตอนนะั้นพี่มาพี่พี่นนนนพนเ,นนเนี่ยก็ประกดตอนนัเขาชีเพียดันปลาดเย็นทุกคนเลยปาดนี่ที่ต้มเย็นพ่อม แต่ทุกคนปลาปีาก็มันจวดจวดเลตุ่มเปียนนี่ก็ này dù nước kín hào thì hoa sụt con đây anh hiểu bây giờ kín cỡ bỏ kín các bạn này này kín bà có sụt này cái con đây đây này cái mặn này เมนูเขาก็เรียบร <Right. pagar. S 1> okay. ้อยทุกคนเลยต้มเอียดนะทุกคนเลยใส่ใบมะขามแซ่บแซ่บนี่แจวพร้อมแจวเปแต่แซ่บแดงต้องขนาดปีงปลานเลยมาครทุกคนนี่กินเขากินน้ำกันได้บ้างเลยได้บวงด้วสัตว์จัดเรื่องไหนกันไปละลีืจะบวงกันหลายการี่จะบวงไหนบ่เอามาทุกคนกิเขากินน้ำกันทุกคนเลยเจ็มเต็มเกคนเลย ประมาณสิบเโมงกลายเป็นขปเขาง่ายแล้วทุกคนเลยเราจะไปยามกลับยำอย่างมากเพราะงะะนี่แลหละครับบิดปิดิดึนไปครับครับ

ผู้ใดกินเขาว่าแซ่บแต่ไม่กินเขา,าปลาแซ่บลสกินประเดยนก็นะมันจะเห็นใครกันไปเจ็บเนาะมือเล็กของมันที่รอเอียงกันทุกคนนี่ เ็นเขาเลยูยอดเลยหูหูเห็นคนเลบกินตะโดนเ็ได้ปลาชบุไรอลไรแบบนี้อายู่อมเสือเบอร์พขากระพูดเนาะนะครับ mình mình nữa, gặp lụt nữa Nói lời, thịt bà nhên chép hả? à Nua rồi เพื่อาบอกค่าหลายคนชอบ <c oughs> ป,ป่าในแห้งักประเสือเ่อมหรือใหญกระโดนนัน่กระเสื่อม เคืองบุถือเอียนนะขอใส่ครับถือเั้ื่องอนรนี่กัน,นอนนืมคนถือม่ลดทรงเห็นเป็นลาอยูอ่ <c oughs> บาเพ็รเป็นถือสีมือผนเ <c oughs> ห็ดก่อป่าไนวัด้นทดดุกคนนีน <c oughs> ในการ,การเกาะปลาใหญ่นี่นะคอเลย nhảy thùng, nó là nhảy phốt ừ. nó. chặt nó con. Nhau มีใครบอกถนัดในการขัวป่านนี่เลยป๊อปป๊บปป๊อปข้าวเดี่ยวชิเลลวแล้วนะตากแห้งไว้พอได้เมื่อต้นขอบตวงขัวอยู่ทั้งบ้านต้อยเอาเิษเก็บแับอันนี้ประกดนี่กันนะพอกโอ้ยโอ้ยได้เห็นว่ามันเป็นอันนังอะไรเจ็บได้ยังไง ยังมืปปลาดุกประดกอีบ่เจ็บคนละแนวนะตอนนี้ก็เจ็บเหมือนกันผูมาเจ็บผู้มีมาเจ็บเนี้ยบางคนก็ไปเจ็บปลาเเอลายไปเรื่อยหนุเจาะเหมือนมไอ่ืดเปลาย หลังที่เขากินเขากินน้ำอิม่มไปทีบร้อยกับน้ำมอเพชรกับมาควาป่ากันแล้วเทุกคนเลยคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้ทุกคนเลยโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอไหมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติด,ดตามเพื่อเป็นกำลังใจส่งบอลถามเด้อทุกคนเลยบาย,บาย